มองทุกข์ให้ถูก ใช้ทุกข์ให้เป็น จะนำประโยชน์มาให้แก่ชีวิตของเรา ความทุกข์นั้น เราสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์แก่ชีวิตของเราได้ เมื่อมีความทุกข์ เราต้องหัดมองสถานการณ์ให้ดี มองกว้างๆ โดยให้มองว่า เรื่องของทุกข์สุขนั้นเป็นของธรรมดา คนเราไม่มีใครอยากที่จะเจอความทุกข์ อยากที่จะมีแต่ความสุข เหมือนกันหมดทุกคน แต่เมื่อเราอยู่ในโลกนี้ ก็ต้องเจอกับมันทั้งสองอย่าง เป็นเรื่องธรรมดา หมุนเวียนเปลี่ยนไปเป็นอนิจจัง เมื่อคิดได้แบบนี้แล้ว เราก็มามองหาเหตุ ค้นหาเหตุปัจจัยของความทุกข์ เพื่อหาทางแก้ไข อย่างน้อย ความทุกข์ก็มีทั้งแง่ดี แง่ร้าย ความทุกข์ถ้าเราใช้ไม่เป็น ก็จะกลายเป็นการบีบคั้นตัวเอง ทำให้ทุกๆอย่างรอบตัวของเราดูแย่ไปหมด แต่ถ้าเราใช้เป็น มองให้เป็น มองความทุกข์ให้ถูก ความทุกข์นั้นก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเรา การแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ก็คือการแก้ปัญหาที่ตัวของเราเอง คนเรานั้นเมื่อมีความทุกข์ ก็ต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อหาทางออก หาทางแก้ไข ทำให้เราเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งขึ้นมา ที่สำคัญ เราต้องมีสติมั่นคงด้วย ไม่วู่วามหวั่นไหว เมื่อเราต้องเผชิญกับความทุกข์ จากนั้นเราก็ใช้ปัญญา ไตร่ตรองพิจารณา อย่าไปหมดหวังหรือเศร้าเสียใจเกินไป ให้เราใช้ทุกข์เป็นพลัง ผลักดันในการเดินหน้า คนที่ประสบความสำเร็จโดยมาก ก็เคยทุกข์มาก่อนทั้งนั้น ปัญหาที่เราเจอในปัจจุบันที่จะต้องแก้ไขก็คือ ปัญหาจากการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด เมื่อเราทราบว่าผิดพลาด ก็แก้ไขด้วยการดำเนินชีวิตใหม่ให้ถูกต้อง แล้วชีวิตก็จะดีงามขึ้นมา การแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ก็คือการแก้ปัญหาที่ตัวเอง ด้วยการปรับการดำเนินชีวิตเสียใหม่ เปลี่ยนทุกข์ที่เจออยู่ให้เป็นบทเรียนและบททดสอบตัวเอง เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาชีวิตและจิตใจของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เราต้องใช้ปัญญามองปัญหาที่ผ่านมา อย่าไปหมดหวัง หากเราสามารถที่จะผ่านไปได้ ก็แสดงว่าเราเก่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว จงใช้ความทุกข์เป็นบททดสอบ เป็นบทเรียน อย่าให้เวลาแต่ละวันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อเวลาที่เราเจอกับความทุกข์ ให้เราฝึกทำแบบนี้บ่อยๆ ไม่นาน ชีวิตเราต้องดีขึ้นมาแน่นอน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เวลาแต่ละวันอย่าให้ผ่านไปเปล่า ไม่มากก็น้อยต้องให้ได้อะไรบ้าง คำว่าได้นั้นมีหลายแบบ บางคนก็นึกถึงการได้ทรัพย์สินเงินทอง ผลประโยชน์ บางคนก็หมายถึงได้งานได้การ บางคนก็ได้คุณธรรม ได้พัฒนาจิตใจ บางคนก็หมายความถึงได้ศึกษาเล่าเรียน พัฒนาสติปัญญา ให้เจริญก้าวหน้า ข้อสำคัญก่อนที่จะนอนในแต่ละวัน ให้เราลองมองลึกเข้าไปในจิตใจของตัวเราเองว่า วันนี้เราได้อะไรบ้าง ได้คุณธรรมเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่า หรือถ้าไม่ได้คุณธรรมอะไร เรามีภาวะจิตใจที่โปร่งโล่ง จิตใจของเรามีความสดชื่น ร่าเริงผ่องใสบ้างหรือเปล่า อย่างน้อยถ้าเกิดความปลอดโปร่งโล่งใจ มีความอิ่มใจ ปลื้มใจ เบิกบานใจขึ้นมาแล้ว ทางพระท่านว่าได้ปิติและปราโมทย์ ถ้าได้อย่างนี้ อย่างน้อย เราก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีครับ